วันนี้เรามาพูดถึงความเป็นมาของบ้านดินในเขตอีสานใต้นะครับ ก็คือในเขตจังหวัดอุบลราชธานีและก็นครราชสีมา คือบ้านดินที่พบโดยมากนะครับ เกิดจากภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์จีนที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คือในสมัยนั้นเนี่ยคนจีนคือผู้กุมเศรษฐกิจเมืองอุบลราชธานี เมื่อชุมชนจีนมีความรุ่งเรืองนะครับ อาคารสถาปัตยกรรมบ้านดินในชุมชนก็มีจำนวนมากขึ้น และมีหลากหลายรูปแบบเพื่อใช้งานที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่กิจการ บ้านดินเกิดจากชุมชนคนจีนและคนเวียดนามนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนจีนจะมีจำนวนมากกว่า ซึ่งนิยมสร้างอาคารที่พักอาศัยรวมถึงตั้งชุมชนใกล้เมืองที่มีท่าน้ำสำหรับขนส่งสินค้า ดังนั้นจึงปรากฏพบเห็นอาคารเก่าแก่ที่สร้างจากดินได้ในย่านชุมชนเมืองเก่าใกล้ท่าน้ำ ซึ่งอาคารก็จะมีลักษณะเป็นอาคารก่อผนังด้วยดินที่มีความหนาเพื่อรองรับน้ำหนักของโครงหลังคานะครับ ปัจจุบันก็ยังมีใช้งานเป็นที่พักอาศัยอยู่บ้าง ห่างออกไปในเขตชนบทมีการใช้ดินในการทำส่วนประกอบต่างๆในการดำรงชีพนะครับ เช่นทำเตาเผาถ่าน ทำเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ เช่นหม้อ ไห และยังมีการทำยุ้งข้าวนะครับ ซึ่งใช้ดินมาฉาบทายุ้งข้าวเหมือนกันหลายๆแห่ง และกระจายไปทั่วภาคอีสาน ปัจจุบันบ้านดินในเมืองไทยนะครับ ได้แพร่กระจายตัวไปตามพื้นที่ต่างๆ อย่างรวดเร็ว โดยได้รับความนิยมจากธุรกิจที่พักอาศัยรีสอร์ท ร้านอาหาร และบ้านดินยังได้รับความนิยมให้ใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้